นมัสการครับผมอาจารย์ครับผม
ค่ะนมัสการค่ะ
อ้าวเจริญพรโอ้เจริญอีกแล้ว มาบางหนึงก็เว้ากันบางหนึงอีกแล้วก็ยังเอาอีกอยู่บัดนี้เฮ็ดจังไดอีกบัดนี้
เอาพระอาจารย์คือว่ามีหยังสิเว้าสู่ฟัง
คือเว้ากันจบบางหนึงหั่น จักผู้ใดเว้าจักเที่ยที่ว่าสิเว้าสู่ฟังบ่ได้เคยเว้าจักเที่ยได้คำว่าสิเว้าสู่ฟัง อันตลอดเข้ามาก็มาเว้าโลดว่าโอ้ยจังคือว่ามีเรื่องนั้นซั่นไปเว้าเองเออเองอ๋อหมด
เอ้าพระอาจารย์ครับมื้อเช้านี่โทรหาโทษ
โทรหาเจพาไปธุระ
สามสาย
เจพาไปธุระ
จะให้พาไปธุระ
เออ
บ่ได้บ่ได้โทร
บัดนี้บอกออกมาเร็วๆเด้อฮอด4โมงก็ยังบ่โผล่เข้ามาอยู่
ผม
ได้ไปเองในบัดนี้
ผมเข้ามาตอนสามโมงห้าสิบ
โอ้ยออกไปแล้วเนาะ
สามโมงห้าสิบ
ออกจากวัดน่ะเก้าโมงห้าเก้าโมงสี่สิบห้าพุ่นจุดฮอดพุ่นแล้ว
พอดี
แต่เบิ่งเด้อคิดในใจแต่เบิ่งเด้อซั่นออกไปพอดีมันเข้ามาแน่นอนว่าซั่นดอกแม่นอีหลีบัดนี้ โอ้ยว่าซั่นดอกคันเฮาบอกเขามาแต่เช้าเด้อว่าซั่นดอกก็บ่เข้ามาเนี่ย
เอาก็เฮ็ดธุระปะปังบ่ทันแล้วครับอาจารย์
โอ้ย ธุระปะปังบ่แล้วก็ฟ้าวมาโลดเวียงบัดยามจากกันนี่คืออยากเร็วแต่ซั่นน่ะ
คือได้ยินว่าฝันดีค่ะอาจารย์
กำลังจมให้คนมีโชคอยู่
เอาผมก็
กันยามว่าอาจารย์ฝันดีบ่นี่คือจังเบ้าเร็วๆคืออยากได้โพดบ่เว้าอยากได้เร็วถึงมาเขียวเขียวเขียวเอาแต่ซั่นดอกบัดยามเฮาเอิ้นโทรมาหามาพาไปนั่นๆคือจังยืนยากแท้
คันพระอาจารย์โทรหานี่ผมคิดอย่างเดียวเลยดิครับบ่ได้คิดว่าสิไปพระอาจารย์สิไปธุรงธุระเลย
โอ้ย ฟังแววแล้วนี่พระอาจารย์ซอกปั๊บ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 โทรไปหามันก็สิว่าโอ้ยเพิ่นสิเป็นหยังว่าเพิ่นมีของอันนี้เนาะสิว่าเดิเนาะ
คิดว่าพระอาจารย์นี่ฝันดีอีกแล้วล่ะอย่างเดียวเลยดิผม
มันก็หับเมื่อวานก็ลงแล้วบ่แม่นเมื่อวานก็ให้แล้วบ่แม่นบ่
แม่นครับ ให้ว่าเด็กน้อย15คนนี่ ที่ว่ามาขอเงินพระอาจารย์เนาะมื้อแรกมามาขอคนละ15บาท ให้ไปแล้ว15บาท ขึ้นรุ่นมาขึ้นต่อมามาอีก บอกว่าบ่พ่อมาขอเพิ่มอีกผู้ละ15บาท บานี้ผมหลังจากลงที่พระอาจารย์เมื่อคืนนี่ผมไปนั่งคิดอยู่บ้า ถ้ามาขอสามมือซ้อนนี่ผมสิเฮ็ดจังไดอยู่เนาะถ้ามาฮอดสามมือซ้อนซั่นดิ
โอ้ย สิจังไดอยู่
ผมคิดว่าผมผมรุ่นอยู่ดิว่าจะมาฮอดสามคืนซ้อนบ่
ถ้ามาสามมื้อซ้อนไปอยู่พี่ภาษาให้บ่
โอ้ยก็บ่ไปแล้วเนาะครับ
โอ้ยเอาคือว่าสิจังจังไดซั่นน่ะ
คือมืดแต่หน้าจอนี่
เฮ็ดไปเนี่ย
โอ้ยเนาะ
มันมันก็บ่หลายดอกสิเว้าฟังโลดนั่นล่ะมื้อคืนมาอีก
น่ะเห็นบ่
มาแต่ว่าบ่ได้มาขอเงินเดะมาเมื่อคืน มาก็มาลูบพากันลูบท้องอิ่มอิ่มหลายขอบคุณหลายๆครับว่าซั่น
โอ้ให้ว่ามาขอเงินนี่ขอไปกินก๋วยเตี๋ยว
จักสิกินหยังเขาแล้วเนาะแม่นบ่สิขอที่แรกก็สิบ่พอตัวเนาะ
15 บาทซื้อก๋วยเตี๋ยวบ่ได้เดะครับผม ถ้า 30 บาทซื้อได้อยู่
เอ้า จักแล้วบ่สิรู้จักเขาเนาะอยากรู้จักบ่
อยากรู้จักแล้วครับอาจารย์
ก็อยากรู้จักเด็กน้อย 15คนไปอยู่นำเขานั่นตัว
โอ้ยโอ้ยเนาะโอ้ยสร้างว่าเนาะ
เอาก็แม่นตัว
ขยะอันนี้อาจารย์
โอ้ย
หมดสิจอเอาลงให้
พระอาจารย์มาถามเขาบอกครับว่าไปกินหยังมา
บ่บ่ถามก็ว่าเขามาขอบคุณว่าผมอิ่มคักแล้วว่าซั่น
อิ่มแล้ว
อืม
ได้ไปผู้ละ30 บาทนี่อิ่ม
อืมคนละ15บาท คนละ15บาทสองเที่ย
อ๋อเอาก็เป็น30ตัวครับ
เฮ็ดให้เพื่อนเพิ่นว่า
นั่นล่ะ คนมีโชคแค่นี้คนไขว้เขมาพากันยิ้มมาพุ่นนี้หน้าตาสดชื่นตัว
ครับ
มาขอมาขอบคุณว่าเฮานี่ให้อิ่มแล้วอิ่มคักแล้วว่าซั่นเขาก็เว้าส่ำนี้ล่ะก็จบเขาก็ว่าซั่นหมู่ผมกับหมู่ผมสิลาเด้อครับ ปู่ซี้นะมันก็ไปวัดรอดต้นนี่หั่น
มาลูบท้องมามาทั้ง 15คนคือเก่าบ่ครับ
มันมันมาลูกซองมันมากับมันมันมาขอบคุณน่ะครับมันเฮาตีง่ายๆมันมา
เอ้าคือบ่เบิ่ง
มาขอบคุณว่ามันมันนั่นอิ่มแล้วหั่นนะ
ครับ
มาหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสน่ะ
มาทั้งมาทั้งมาหมดทุกคนบ่ครับ
มาหมดทุกคนนั่นล่ะ
อืม
นั่นล่ะมันก็แต่ว่าพอดีแล้วก็ย่างมาเบิ่งน่ะว่าเมื่อคืนย่างออกมาพี่ข้างนอกพี่แหละ
อ๋อมื้อนี้กล้าออกมาแล้ว
อืมเขาเขา
มื้อนี้พระอาจารย์
เขาอิ่มเขาอิ่มแล้วเด้
กล้าออกมายางซองเบิ่งหน้ากุฏิ
อืมยังบ่
เห็นหยังบ่เห็นหยังบ่ครับพระอาจารย์
บ่ได้มันสิเห็นหยังเห็นแต่ไฟเปิดเท่านั้นตัว
โอ้
ไฟเปิดทางขึ้นเปิดเท่านั้นตัว
ครับ
บ่ดีมันตื่นขึ้นมามันหิวน้ำนะก็เลยออกมาเอาน้ำ
ครับ อืม
บ่มีหยังมีส่ำนี้ล่ะ
ฝันส่ำนี้ติผมสิว่าจั่งใดน้อบาดนี้
อืมสิว่าหยังก็รอกระเดียแต่เนาะ
อิ่มแล้วนะครับ แต่ว่า 15 บาท เอาไปตอนแรกบอกว่าซื้อบ่ได้เอ้ยมันบ่พอนะครับ มาขออีก 15 บาท ผมคะนิ่งนำ30 อยู่เดะครับพระอาจารย์ครับ
เอ้าก็แล้วแต่เนาะก็แล้วแต่สิไปเฮ็ดจังไดเอากันแล้วเนาะอันนี้คือเว้าให้ฟัง อันที่เว้าให้ฟังบ่ได้ว่าสิเฮาสิตีเป็นเลขนี่นี่น่ะ
อ๋อ
เฮาเว้าความฝันให้ฟัง
ครับ
ว่าเขามาขอจั่งซั้นขอจังซี่เฮาบ่เคยเว้า30จักเตรียมแต่คนมีโชคเอาอยู่นี่ตอนตอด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 จน30อยู่หั่นล่ะ
ผมก็จับบวกกันเนาะ
อันนี้ก็แล้วแต่ไผแล้วอันเพราะว่าเขามามามาจังซี่เฮา
ก็ว่า
ครับ
ก็อันพระอาจารย์ก็เลยบอกให้ฟังจังซี่
ครับ
ตามจังซี่ แล้วแต่ไผสิไปคูณหยังบวกกันก็แล้วแต่ไผสิเฮ็ดจังไดก็สร้างซั่นดอก
อืม ครับ อยากบวกลบคูณหารก็แล้วแต่
เอออยากจังไดก็แล้วแต่เพราะว่าอันนี้คือเว้าความฝันให้ฟังอะนะ
โอ้ ครับ
เอาคนมีโชคตัวบ่เว้าอยากได้ยินความฝันบ่แม่นบ่
เอ้าวันนี้สิขอความคิดเห็นจากเซียนเซียนจักหน่อยสะดอกบัดนี้ครับพระอาจารย์
เออ
อันเซียนน้อยมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรแน่เนาะ
อืมอย่าเฝ้า
ความฝันพระอาจารย์นี่
อย่าเฝ้าถามเสี้ยนหน่อยเถอะเด้อ
เซียน
เสี้ยนหน่อยบ่ได้ฟังว่าหั่น
อะ บ่
ถ้ายากนำอันนี้
เอ้าเซียนน้อยบ่ได้ฟัง
ถามถามลองถามป้าออป้าอุเบิ่งดู
ป้าอุป้าออคิดว่าจังไดครับ
คิดว่าบวกกันแหล้วคันมาดู๋หลาย บวกบ่ซั้นน่ะคนมีโชค
เด็กมา 15 คน เด็กน้อยนี่มา 15 คน มารอบแรกมาขอเงิน 15 บาท ให้ร้อยหนึ่งก็บ่เอาให้ 20ก็บ่เอาสิเอา 15 บาทบัดนี้คืนที่สองมาอีกบอกว่าบ่พอ15 บาทนี่มันบ่พอมาขอเพิ่มอีกคนละ 15 บาท ล่าสุดเมื่อคืนนี้บอกว่ามาขอบคุณ อิ่มแล้ว
คันเจอูก็สิว่าจั่งซั้นแหละว่าสิบห้าบาทบ่พอต้องเอาไปตัวเดียวกันล่ะคะนิ่งตัวเดียวกัน
คะนิ่งตัวเดียวกัน
แม่นเพราะว่ามันบ่พอเด้บ่พอคือบ่อยู่ดิ
15 บาทติ ครับอืมคะนิ่ง30 คือกัน
แม่น
ก็ก็แล้วแต่ไผสินั่น
เจอุกับคะนิ่งน้ำ30นะครับตะงิดตะงิดนะครับ แต่ว่าป้าออนี่คือสิบ่มักดอก30เพราะว่าเลขป้าออบ่มี30
เอ้าบ่ได้เกี่ยวว่าผู้ใดของผู้ใดมีบ่มีสามศูนย์แต่ว่าตามวิเคราะห์ตามความฝันที่เด็กน้อยมาหาเด้
อ๋อ ครับ วิเคราะห์ตามความฝันเด็กน้อยมาหาอ๋อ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 
แม่น มาที่แรกมาขอแล้ว เอ้าว่ามันสิแล้วยังกลับขึ้นมาอยู่ว่ามันบ่พออาจารย์
ครับ อ
แม่นบ่ซั่น
ืม ครับ
บัดเอาให้สิบห้าบาทอีกแล้วมันบ่ครบบัดนี้ว่าพอแล้วมาขอบคุณโอ้ยคืออิ่มแท้แม่นบ่ซั่น
ครับ อ๋อครับผม
อิ่มนั่นล่ะ ตามวิเคราะห์
ประมาณนั้น
วิเคราะห์ตามฝันบ่แม่นหัวล้านลื่นภูดิ
มันเว้าตาม ก็เว้าตามฝันมันบ่เขาบ่ได้ว่าพอแล้วดิเขามามาคืนนี้สักว่าเขามามาเขาว่าอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
ก็แม่นตัวก็คืออิ่มแหม
นั่นน่ะ เขามาขอทีละ 15บาทน่ะ
มาที่แรก ค่ะ
ครับ อิ่มแล้ว
ก็นั่นน่ะ
มาที่แรกบอกบ่พอเด้
มันเป็นหยังกันคันสิเว้าคันสิว่าเว้าตีเป็นตีเป็นตัวหวยแม่นบ่
ครับ
คิดจังได๋ก็บ่เว้าร่วมกันน่ะนะ
โอ้ ครับ พระอาจารย์จะบ่ร่วมกันเลยเพราะว่าคนเด็ก
อืม เพราะว่าให้เหรียญให้แบงค์ซาวเขาก็บ่เอาให้หยังเขาก็บ่เอาจังซี่นะ
แบ่งร้อยก็บ่ให้ร้อยหนึ่งก็บ่เอา
อืม เขาจะเอา15บาทเท่านั้น
ว่าสิบห้าบาท
อืม
คนละ 15บาทเท่านั้น
ให้ แต่ว่า
มื้อรุ่นคือมาอีกซั่นอาจารย์ คือว่าบ่พอ
อันนั้นมันก็แล้วแต่มื้อเขามาคันบ่พอเขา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 บ่ขอเพิ่มอีกคันในในความคิดพระอาจารย์นี่นี่เขามาขอตัวเก่าอีกนี่ขอสัก15บาท
ก็สิบห้าบาทก็ไปร่วมกัน
เอาแบงค์ 20 ให้อีกเขาก็บ่เอาอีกคันนี้
บ่เอามันเกินค่ะ
เออเขาก็แล้วแต่15บาทเอาเหรียญ
อืม
ค่ะ
10กับเหรียญ5 เท่านั้นน่ะ
ค่ะ เอาตอนนี้ความคิดเห็นมาตรงกันแล้วค่ะ
เอา
นั่นล่ะ
<laughs> อันนี้คืออ่าถือว่าเป็นการอ่าแสดง
ค่ะ
สิเถียงเอาเอง
ความคิดเห็นเนาะเป็นการคิดวิเคราะห์ซื่อๆครับผมแต่ว่าที่แน่ๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าตามความคิดของอาจารย์ไข่ อาจารย์คิดว่าไม่ได้เกี่ยวกับอย่างอื่นครับ
นี่คือ
เด็กน้อย 15 คน
อืมคือเกี่ยวกับความฝันที่เว้าให้ฟังเท่านั้น
ขอ 15 บาท มารอบที่สองก็มาขอ 15 บาทนะครับ ถึงแม้ว่าคนมีโชคจะไปคิดคำนิ่งคนิ่งหา 30 พระอาจารย์ก็ว่า แล้วแต่ว่าซั่น
เอาก็แล้วแต่ตัวเนาะนี่ก็ยังว่าเว้าความฝันให้ฟังเนาะผมบ่ได้ว่าสิตีเป็นตัวเลขจังซี่นะก็เว้าความฝันให้ฟังจังซี่นะ
ครับ ครับ เอาง่ายๆนะครับให้ว่า
ก็แล้วแต่ไผสิตีเอาพิจารณาเอาโลดจังซี่นะ
ครับ ถ้าพูดถึงกับเด็ก
แต่ว่าอืม
15 คนมา 3คืนซ้อน
แต่ว่าอั่นก็มีคนคอมเมนต์อยู่ดอก เขาก็15คูณ15พุ่นน่ะ
ครับ
อย่าคูณถอบวกซะ
เอ้าก็มีแต่ว่าเอ้าก็ยังบ่แต่ละคนบ่คือกันข้อยนี่ข้อยอ่านในคอมเมนต์เขาก็เอา
ค่ะค่ะ ค่ะ หมายถึงหมายถึงค่ะ
คูณกัน
อ่า
ถ้าข้อยบอกหมู่เจ้าว่าอย่าเอาไปร่วมกันหมู่เจ้ายังเอาร่วมกันซั่นน่ะ
ค่ะ ไม่ได้รวม แต่ว่าออกไม่พอ
นั่นน่ะเห็นบ่ซั่นน่ะ
ถ้าให้ยี่สิบเพิ่นว่าเกินสันดิ
เอา
ก็
เขาบ่ได้ว่าเกินจักเที่ยเขาบ่เอา
เอา
อันนั้นตัวน่ะ คือมันเกิน
นี่ล่ะฟังฟังความฝันบ่ถือมันเป็นจังซี่แหละ
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
ว่าลืมเบิ่ง
มันต้องฟังความฝันดีๆจับดีๆนี่ว่าเขาว่าบ่เขาบ่ได้ว่าบ่เกิน
ลืมสนใจ
เขาบ่ได้ว่าเกินจักเที่ยนะเขาว่าบ่เอา
ค่ะ นั่นแหละ
นั่นน่ะ เขาจะแค่15บาทเท่านั้น
ค่ะเอาแค่
เอาแบงค์ 20ให้เขาก็บ่เอาจังซี่นะ
ค่ะค่ะ
ครับผม
เขาเอาเหรียญ10กับเหรียญ5เท่านั้น
ค่ะ
ครับ เอาที่จริงมันก็บ่มีหยังดอกครับ
นั่นน่ะ
ที่คุณมิโชคเว้าหลายๆนี่คือเพราะว่าเวลา
อืมมันคนมีโชคสิรอให้พระอาจารย์
บ่ได้เวลา
เพราะว่าเวลามันบ่ได้ <laughs> เอาโอเคครับผม อ่าพระอาจารย์กับคนมีโชคที่จริงก็คิดคือกันล่ะครับ
ตัวใด
นะครับ คิดว่า
เลขลาว
หนึ่งห้านั่นล่ะสามคืนซ้อน
บ่ได้คิดว่าอันหนึงอะฟังคำความฝันต้องฟังจับดีๆนี่บ่แม่นว่าสิไปอะไรนั่นนี่จับเพิ่นเว้าดีๆความฝันน่ะนั่นล่ะ
ครับ ครับ
บ่แม่นสิไปตีรวมแล้วก็แล้วแต่สิตีรวมเอานั่นจักไปตีเอา อันนี้คือเว้าให้ฟังหั้นนะ
ครับ บุญไผบุญมันเนาะครับเนาะบางเทื่อก็บ่แน่ดิออกมาอาจจะเป็น
เออ
530อีหลีก็ได้ อันนี้คือบ่มีผู้ใดฮู้
ก็แล้วแต่เนี่ยมันแล้วแต่ไผสิตีเอาโลดจังซี่นะอืม
นะครับ บุญไผบุญมัน คือว่าหั่นล่ะ แต่ว่าก็นี่ล่ะครับพระอาจารย์เพิ่น เว้าสู่ฟังซ้ำนี่ครับ เด็กก็มี 15 คน มาขอตังค์รอบแรกก็ขอคนละ 15 บาท มาขอรอบที่ 2 ก็ขอ 15 บาท มารอบที่ 3 ขอบคุณมากพระอาจารย์มาขอบคุณนะครับให้ว่าเขาประสบความสำเร็จแล้วในสิ่งที่เขาจะไปเฮ็ด
นี่แห
อืม
นะครับ
ล้วเนาะ
นั่นแหละ
อ่ะโอเคครับผมวันนี้ก็
มีสองคือกัน
สิกลับบ้านก่อนเด้อครับ ผมพระอาจารย์ครับ
นั่นเห็นบ่ ถ้ามันได้แล้วมันฟ้าวกลับเป็นบ่คันเฮาเอิ้นมาว่าซั่นโลด
ขอบคุณพระอาจารย์หลาย
คันสิ
ๆ ครับผม
อ้าวสาธุสาธุ.